สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ ในช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติอีกแล้วนะครับผม วันนี้เป็นเวลาค่ำๆนะครับ พบค่ำ ก็หลังจากที่เดินทางไกลมาหลาย พันกิโลเมตรนะครับ ไม่ใช่หลายพันก็หลายร้อยกิโลเมตร ก็มาถึง สวนเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับ ก็จะพาเพื่อนๆชมภายในสวนนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เริ่มมีนี่ครับปลวก ขึ้นมาอยู่บนกอไผ่แล้ว ก็คงจะปล่อยไว้นะครับ เดี๋ยวจะพาสำรวจต้นไม้ ภายในสวนนะครับว่า ใหญ่โตมโหฬาร ร่มครึ้ม ขนาดไหนนะครับ หลายต้นก็โตดีนะครับ ตอนนี้ก็แข่งกันเบียดกันนะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครละ นี่นะครับ เต่าล้างเราก็มีนะครับในสวนเรา นู่นยูคาก็มีนะครับ เกิดเองไม่ได้ปลูกนะครับผม จริงๆอยากจะไปชมทุเรียนฝั่งนู้นก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีหลายส่วนที่ จะให้ชมนะครับผม อย่างต้นนี้ก็โอ้โหไม่ทันเพื่อนนะครับ ต้นนี้ไม่ทันเพื่อน มหาดนะครับ มหาด น่าจะมหาดมะตาดอะไรทุกอย่างนี้นะเนี่ยมะตาด ครับ ต้น กันเกาต้นนี้ก็ ใบหนามากเลย พยุงต้นนี้ที่ผมมาตัดแต่งกิ่งไว้นะครับกลัวลมพัดล้ม นะครับ ผักเม็กก็กำลังแตกยอดสวยงาม เนี่ยครับ ซึ่ง เดือนก่อนผมมาตัดต้นนี้ลงนะครับ ต้น มะกำเนี่ยลง นะครับ ให้ต้นนี้รับแสง ต้นนี้พยุงนะครับผมพยุง มะฮอกกานีสายพันธุ์ตรงนี้ โตสู้ไอ้ต้นสีขาวไม่ได้นะครับ ตรงนี้ปลูกมาห้า ห้าปี แต่ไอ้ต้นสีขาวปลูกมาแค่ สามปีนะครับ โตกว่า ตรงนี้เป็นต้น เอ่อชะเอม เนี่ยชะเอมเทศ ชะเอมเทศนะครับ สวยงามใบหนา นี่พยุงที่ ล้มแล้วก็ค้ำไว้นะครับ รู้สึกว่าข้างล่าง มีสีขาวๆ เป็นอะไรนะครับ เป็นลาหรือเป็นอะไร เป็นลื่นๆนะครับ ไม่รู้ว่าคืออะไร ก็เนี่ยครับไม่ตายนะครับ แต่มีปลวก เข้าไปเจาะข้างใน ก็ ดูไปเรื่อยๆยางนาต้นนี้ พยายามที่จะให้มันสู้กับพยุงก็แข่งกันขึ้นแล้วนะครับแข่งกันโตแล้ว นี่ครับแข่งกันโตขึ้นไป นี่ครับ พยุงพยุงสวยมากตัวนี้มะค่าโมง ก็ข้างบนจะคดๆเคี้ยวๆครับผม มะฮอกกานีต้นสูง ตรง นะครับ เดี๋ยวจะพาชมไปเรื่อยๆนะครับ ตรงกลางตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราปลูกก่อนเพื่อน เป็นพื้นที่ที่เราปลูกก่อนเพื่อน ขี้เหล็กก็ โตเร็วนะครับคุมเพื่อนแล้วเดี๋ยวต้องมาตัดออก ตะเคียนก็สวยงามตามเดิมนะครับ ตะเคียน ตัวนี้มะดันก็พยายามจะแข่งเพื่อนขึ้นไปนะครับ ต้น ขนุนก็ สู้กันขึ้นไป นี่ครับต้นนี้สวยนะครับต้น ตะเคียนเนี่ยสวยกว่าเพื่อนเลยต้นนี้สองต้นนี้ ตรงนี้เป็นว่า เป็นต้นว่าที่เอาผมเอาเม็ดมาฝังตั้งแต่ที่ยังไม่ทำนะครับเนี่ยเป็นต้นแรกเลย เดี๋ยวพามาดู ไผ่ซางซางมนหน่อย ว่ามีแตกหน่อบ้างไหม ซางมน ตรงนี้ยังไม่แตกหน่อนะครับ ยังไม่แตกหน่อ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ยางนาก็แข่งไปแล้ว ให้มันแข่งสู้กับมะฮอกกานี ครับ ตัวนี้ขี้เหล็กกับ ขี้เหล็กกับประดู่ก็แข่งกันไป แต่ไม่รู้จะสู้ขี้เหล็กได้หรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดินพาไปดูจนสุดเลยนะครับ ใจกลางสวนเนี่ยเป็นเส้นกลางสวน ไม่ได้ติดไมค์มาด้วยนะครับเสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับ นี่ครับผม ครึ้มมากเลยนะครับโอ้โห ถ้ามากลางคืนนี่นะครับ มืดตื้อๆแน่นอน ไม่ต้องมาเอาออกนะครับต้นนี้ เดี๋ยวต้องมาตัดให้ เผาถ่านแล้วเนี่ย ต้นไอ้ กระถิน ตะเคียน ตะเคียนนะครับตะเคียน เอ้ยโทษที ต้นสักต้นสัก พริกไทยไม่ไปไหนเลยนะครับพริกไทยจะแตกยอดอยู่นะครับพริกไทย มะนาวก็เป็นลูกอยู่นะครับมะนาว ถ้ามีโอกาสจะมา ตอนนะครับจะมาตอน โอ้โหมันต้นอะไรเป็นต้นอะไร ไปลก ลืมไปหมดเลยนะครับ ไผ่ไม่รู้ไผ่ชนิดอะไรนะครับเนี่ย เป็นไผ่เพาะเม็ดที่ผมเอามาปลูก แต่ตอนนี้ยังจับ ต้นชนไปไม่ได้ว่ามันเป็นสายพันธุ์ชนิดไหนสำหรับต้นนี้ และก็อีกต้นหนึ่งคือต้นนี้ ผมยัง จับประเด็นไม่ได้ว่ามันคือ ไผ่พันธุ์อะไร แต่ไม่มีหนามนะครับ ให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับโอ้โห คือปุ๋ยนะครับปุ๋ย ปุ๋ยมหาศาลมากแต่ก่อนผมไปหอบ หอบ เนี่ยไปกวาดใบไม้นะครับมาใส่สวนแต่ตอนนี้ ใบไม้ผมเต็มไปหมดแล้วนะครับ สำหรับไผ่ต้นนี้ ไผ่ต้นนี้เป็นไผ่ ไผ่ไผ่ไผ่หวาน ไผ่บงหวานนะครับตรงนี้เป็นไผ่บงหวาน แต่ว่า แทงหน่อมาทีไรเนี่ย ต้องมาแย่งกับหนู เพราะว่าไม่ทันหนูหนูมากินก่อน เพราะว่ามัน กินอร่อยมั้งครับ เนี่ย ไผ่บงหวาน เดี๋ยวต้องตัดแล้วก็แยกแยกเง่า มะพร้าวต้นนี้ มะพร้าวต้นนี้ จะมีลูกให้หรือเปล่า นะครับ สวยนะฮะสวย มะฮอกกานี ต้นนี้ โอเค มาถึงไผ่ซาง มาถึงไผ่ซาง ไผ่ซางเห็น เห็นหน่อเดียว เห็นหน่อเดียวนะครับ แล้วก็มีแทง เห็นหน่อเดียวนู่น ขึ้นลำไปนู่น ขึ้นกลางกอเลยนะครับ ขึ้นกลางกอเลย แล้วก็มีแทงข้างๆโอ้เยอะเยอะเหมือนกัน น่าจะเก็บไว้ทำทำพันธุ์นะครับ เพราะว่าหน่อไม่ใหญ่ ไว้ตัดปักชำนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็ เดี๋ยวผมจะมาตัด ตัดเพื่อที่จะเอาไว้ตอน หรือปักชำต่อไปนะครับ ถ้ามีเวลามากๆก็จะต้องขุดเง่าแยกเง่าไปเลยนะครับ นี่ครับ เพกา เดี๋ยวก่อนหน้านู้นมันมีเพกาอ๋อนี่ฮะ ก่อนหน้านู้นนะครับมันมีเพกาเหี่ยวในคลิปก่อนหน้านี้นะครับต้นนี้ ก็รอดมานะครับรอด รอดมาได้ ต้นไม้นะครับ ล่มครึ้มเลยนะครับ นะครับแต่ก่อนตรงนี้โล่งๆนะครับเนี่ย พอ ต้นขี้เหล็กมา คุมหมดเลยเดี๋ยวผมต้องมาเอาขี้เหล็กออก ทยอยออกนะครับเพื่อที่จะ เปิดให้แสงแดด <coughs> ส่องให้ต้นอื่นบ้างนะครับ นี่ครับ ตรงนี้หนาไปหมดแล้วเนี่ย ตรงนี้หนาไปหมดแล้ว อินทผลัมอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมต้อง มีโอกาสต้องมาขุดออกนะครับต้นอินทผลัม อ๋อรู้สึกว่ามีต้นไอ้ลูกไอ้นี่ร่วงมา สวรส ร่วงมาลูกหนึ่ง เต่าล้างก็ นี่ครับ สวยงาม นี่ครับ อินทผลัมต้องมาเอาออก อย่างเงี้ยอินทผลัมนะครับมันอยู่ในร่มเนี่ยเนี่ย ไม่ไปไม่มาเลยนะครับเนี่ย นี่ครับจามจุรี จามจุรีสวยงามนะครับโตเร็ว ต้นซึกนู่นซึกก็สวย เอ๊ะต้นนี้ทำไม ทำไมใบมันหาย ต้นชมพูพันทิพย์ใบมันหายนะครับ เป็นเพราะอะไรไม่ทราบนะครับ ใบหายหมดเลย ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับเสียง เขียดกำลังร้อง เสียงเขียดร้องจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กอยู่นะครับ โอ้โหใบไผ่ตรงนี้หนามากเลยนี่ครับ เยอะมากเลยนะครับใบไผ่ แล้วก็มีเห็ด หน่อไม้ก็กำลังแทงนะครับเนี่ย หน่อไม้ ไม้ไผ่ลวก ไผ่ลวก บางคลิปผมก็เรียกไผ่เลี้ยงเรียกผิดเรียกถูกไป เนี่ยครับ ไผ่ลวกไผ่ลวก นี่ครับบรรยากาศทุ่งนา กล้องกล้องอาจจะเอียงเอียงนิดนึง บางทีถือเอียงบางทีถือตรง นี่ครับ เป็นนาข้างเคียงนะครับ ก็สวนของผมก็อยู่ตรงนี้นะเป็นไม้ป่า นี่ครับยางนา หลายต้นเลยมียางนา มีต้นสัก มี ต้นอะไรเนี่ย ต้นประดู่ มีจามจุรี มีต้นสำโรง เยอะแยะไปหมดเลย มาฝั่งนี้ก็เป็นต้นแดง แล้วก็มี พยุง ยุงเวียดนาม เดี๋ยวจะไปดูต้นไผ่ สักหน่อยสิครับ ตรงนี้ โอ้โห ต้นนี้ ไม่รอด เขียวๆอยู่ ต้องมาเอา ต้องมาเอาต้นนี้ออก สักหน่อย สักสองต้นให้เหลือต้นเดียว นี่ขี้เหล็ก จะให้ต้นนี้ขึ้น อินทผลัมนี่ครับ อินทผลัมไม่โต ผักหวานสวยนะครับ ผักหวาน เดี๋ยวจะพาไปดู เนี่ยฮะ เป็นไงครับ ป่า ป่าครึ้มไปหมดเลยครับ ครึ้มไปหมดเลย เดี๋ยวจะพาไปดู ไผ่สิ ผมเอามา ฝังไว้ตรงนี้สองเง่า สองสามเง่า สองสามเง่าว่า จะมีแตกหน่อบ้างไหม อยู่ในนอไผ่ หญ้ารก หญ้ารก โอ้ อยู่นี่ ไผ่อยู่นี่ อุ้ย โอ้โห ได้หนึ่งหน่อนะครับ ได้หนึ่งหน่อ ต้นนี้ สวยงามนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้มันขึ้นลำไป เรามาดูต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ก็หนึ่งหน่อนะครับเนี่ย นู่น บินขึ้นไปนู่นละ บินขึ้นสูงเลยครับหนึ่งหน่อ ถือว่ารอดนะครับนี่รอดแล้ว ดูจากสภาพน่าจะผ่าน ช่วงการเวลาที่โหดร้ายมาเนี่ย ผ่านการเวลาช่วงโหดร้าย ก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่ารอดนะครับ รอดแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ทำพันธุ์ได้เลยนะครับ พยูงเป็นไงครับ พยูง โอ้โห ต้นนี้ก็ มาหนึ่งแต้มเหมือนกัน นี่ครับ มาหนึ่งแต้มเหมือนกันนะครับเนี่ย สวยๆเลยนะครับสวยๆเลย นี่ครับสวย หนึ่งแต้มนะครับ โอเคเลยครับผม โอ้หายเหนื่อยครับหายเหนื่อย ก็ สวยงามนะครับ สวยงาม เดี๋ยวตรงนี้ต้องหาอะไรมาแซมนะครับหาอะไรมาแซม เพราะพื้นที่ยังว่างอยู่ แต่ถ้าไม่เอาอะไรมาแซมมันก็ เดี๋ยวมันโตเดี๋ยวมันก็จะ ปกคลุมกันไปเอง โอ้โหเดี๋ยว นี่ เชื้อรา เห็ดนั่นเองนะครับ โอเคเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดู ต้นทุเรียนสองต้นที่ยังเหลืออยู่ว่าจะรอดหรือเปล่าผมยังไม่ได้เข้าไปดู เดี๋ยวจะไปดูด้วยกันนะครับฝากติดตามนะครับผมจากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับผม